สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ ในสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนกันในหน่วยคมนาคมค่ะ จัดทำโดยคุณครูสายชั้นอนุบาล โรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรีค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องประเภทของยานพาหนะค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆทราบกันไหมคะเอ่ย ว่าการคมนาคมมีทั้งหมดกี่ประเภท และยานพาหนะมีอะไรกันบ้าง ใช่แล้วค่ะเด็กๆ การคมนาคมนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามทาง และแบ่งยานพาหนะเป็นสามประเภทค่ะ ยานพาหนะนะคะเด็กๆ ก็ช่วยให้เราเดินทางไปในที่ต่างๆ ได้สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ยานพาหนะแต่ละประเภทนะคะ ก็จะมีลักษณะและวิธีการที่แตกต่างกันออกไป เราก็จะดูของความเหมาะสมและสภาพแวดล้อมด้วยค่ะ เช่น ถนน แม่น้ำ ทะเล สำหรับในเมืองใหญ่ๆเลยนะคะ เด็กๆ ก็จะมีการขนส่งและวิธีการเดินทางที่หลากหลายยิ่งขึ้นค่ะ ไปนะคะ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับการเดินทางประเภทต่างๆกันค่ะ การเดินทางประเภทแรกก็คือ การเดินทางทางบกค่ะ ในการเดินทางบนท้องถนน โดยรถชนิดต่างๆ เช่น รถยนต์ จักรยานยนต์ รถไฟ จักรยาน เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ คุณครูจะพาเด็กๆไปดูเกี่ยวกับประเภทของยานพาหนะทางบกกันค่ะ ภาพยานพาหนะทางบกภาพแรกนะคะก็คือจักรยานค่ะ ต่อมาคือจักรยานยนต์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือมอเตอร์ไซค์ค่ะเด็กๆ รถยนต์ และภาพสุดท้ายเลยนะคะก็คือรถไฟค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆ ประเภทที่สองเลยก็จะเป็นการเดินทางทางน้ำค่ะ ในการเดินทางทางน้ำนะคะ จะเป็นวิธีการขนส่งโดยการใช้แม่น้ำ ลำคลอง เช่น เรือชนิดต่างๆ ในการเดินทางค่ะ เรามาดูประเภทของยานพาหนะทางน้ำ กันดีกว่าค่ะ ภาพแรกนะคะก็คือภาพเรือใบค่ะ ภาพที่สองนะคะก็จะเป็นภาพเรือยนต์ค่ะเด็กๆ และลำดับสุดท้ายเลยก็จะเป็น เรือดำน้ำค่ะ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับยานพาหนะทางอากาศกันค่ะเด็กๆ ภาพแรกนะคะก็จะเป็นภาพเครื่องบินค่ะ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับยานพาหนะทางอากาศกันค่ะเด็กๆ ภาพแรกนะคะก็จะเป็นภาพเครื่องบินค่ะ ภาพต่อมาก็คือ บอลลูน และภาพลำดับสุดท้ายเลยนะคะก็จะเป็นภาพ เฮลิคอปเตอร์ค่ะเด็กๆ ในวันนี้เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ความรู้อีกเช่นเคยใช่ไหมคะ เราได้รู้จักเกี่ยวกับการคมนาคมทั้งสามแบบนั่นก็คือทางบก ทางน้ำ และทางอากาศค่ะ แถมเด็กๆก็ยังได้รู้จักเกี่ยวกับประเภทของ ยานพาหนะด้วย เอาละค่ะเด็กๆ คุณครูก็มีคำถามท้ายบทเรียนมาให้เด็กๆได้ลองทำกันนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆลองดูภาพนี้สิคะว่า ภาพที่เป็นเงาสีดำนั้นคือภาพอะไร ระหว่างภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพรถไฟค่ะ และภาพที่สองนะคะก็คือภาพรถยนต์ค่ะเด็กๆ หมดเวลาค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าที่เด็กๆตอบจะถูกหรือเปล่า คำตอบที่ถูกก็คือภาพที่สองค่ะเด็กๆ ภาพนั้นจะเป็นภาพรถยนต์นั่นเอง ใครตอบถูกบ้าง ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูก็หวังว่าเด็กๆจะได้ความรู้ที่คุณครูสอนไปในวันนี้กันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย